นี่แหละ <laughs> เอาบ่นะ
อ่ากลางมุ้งไว้เลย
เลย
อ๋อมา
นอน
มาแต่เทื่อบ่ได้เคยว่า <laughs> มาช่องเบิ่งห้องนอนน้องเตี้ยได้พี่น้องเอ้ย
อืม ฮะ
อ่าตัวนี่ข้าวสารอาหารแห้งเต็มอยู่นำนี่ อ๋อมีงูบ่นี่
บ่เคยมีเทื่อหนึ่ง
ฮะ
มีเทื่อหนึ่งงูเขียว
โอ้ เป็นตาย้านแท้น้องเตี้ย
<laughs> ฮะ บ่กลางเว้นได้เฮาไปโรงเรียนเฮาบ่ฮู้
อ้าวแน่มึงนอนบ่เช้ากับมึงแน่
พอตู้บอก
พับผ้าไว้ดูกว่าดิ
<laughs>
มันก็หมุนอยู่ดีเนาะนี่
เฮานอนเฮากิ่งทั่วเลย
อ่าไปตู้จะนอนอยู่ใช่จ้ะ
นอนอยู่พุ่น
นอนอยู่นั่นน่ะ
เลยสองคน
อ๋อสภาพหม้องนอนเนาะ
นอนคนเดียว เฮานอนกับหมูเด้งหมูเด้งเฮาอยู่ไสแหละ
เออ
<laughs>
ของแท้เนาะ
ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะมึงเนี่ย
อานอนกลางคืนกะแม่นให้ได้อะ
มา
อานอนกลางคืนกะ ผาเฮาตุ่มอยู่เนาะ
มาแต่เก่าก็บ่ได้เคย
เฮามุดมัดเถอะ
บ่ได้เคยมา
มุดมัด
ช่องหม้องนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีน ตีนยันตีนตีนยันไปยันมา
เออ เออ
ผาอยู่ลุ่มตีนพู้น
มุ้งเจ้ายุ่งเข้าอยู่จักนี่
อืม
ยังซะนี่ยังแหล่ๆนี่
แพ้
แพ้บ่นี่ <laughs> เออโต
แพ้ประตูเฮาขึ้นมาสองคน
บ่หนาวบ่หนาวจักหน่อยก็นอนในนอนเฮือนใหม่แล้วนอนไปซี่คือคนบ่มีเฮือนซ้ำเนาะ <laughs> นอนอยู่นี่คือคนบ่มีเฮือนอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่เฮือนดังบ่ใหญ่บ่แฮงเลยกะ ใจเย็นใจเย็นจักหน่อยก็ได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่ เออโตถิ่มบ่ได้นี่เด้อ
ทิมหยัง
เอาบัดนอนเฮือนใหม่ก็ถิ่มแล้ว
บ่บ่ทิม
อ่า อืมพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็กินขนมจับๆอยู่เนาะ เออนางเอกน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย อืม แต่ชุดงามแท้มื้อนี้ มักคักเนาะตัวนี้เนาะ เออสบายดีก่อน
สบายดี
ขนมทงใหญ่แท้กินเบิดอยู่บ่นี่ ฮะ
ยังมาหนึ่ง
อย่างน้อยหนึง ขนมมาแต่ไสล่ะบัดนี้
ขนมเจ้าให้
เอาแม่นติ เว้าไปให้ตอนใด
ให้เมื่อกี้นี้
<laughs> เอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุคน สุขูสุคนเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับทาน เข้าสู่ ช่อง
ป่าแสน
แซ่หยัง
แต่บ้านเฮา
บ้านเฮา มีบ้านเฮาแล้วก็มีบ้านหยังนั้นอีกแหน่ <laughs> เออมีทางซันแนลมี
ชาแนล
มีทางวัดแสนซันแนลมีทางวัดแสนบ้านเฮาเนาะ อืม บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
ไปอยู่
โดย
เออไปโรงเรียนอยู่
โดย
อืมมื้อนี้เด้
เบิดกลับไปไปคาบหนึ่ง
เออบ่หยุดบ่มื้อนี้
หยุด
ฮะ
หยุดดู
หยุดเต็มมื้อแล้วเป็นหยัง
<laughs>
<laughs> เอาบ่มีเวียกได้มื้อนี่
รักเรา
จักเลย จักตอนใด
อืมจะบอก
จักตอน แล้วบอกตอนใด
จะน้ำ
อืมนั่นแหละว่าน่ะบ่หยุดบ่มื้อนี้
รถ
ลงตอนเช้าจักโมงจะเลิก
เลิกสิบสอง
เลิกสิบสองโมง อืมอืมอืม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คือว่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้แล้วง่ายปานใดตอนเช้าโรงเรียนก่อนก็ได้ อ่า
สิบเอ็ดโมงครึ่งเลิก
อืม สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ อ่าเตรียมหม้องเจาะแล้วบ่สิเจาะหม้องใด
เราหมดรัก
ยังบ่รู้
ใกล้ๆกันก็มองหน้ามันแหละ
เฮ้ยบ่ได้
<laughs>
<laughs> เจาะใกล้ห้องน้ำหลายบ่ได้มันต้องเจาะไกลๆ
เนาะหน้าทาง
เวลา เออเวลาอั่น
ใกล้ๆหน้าทาง
อยู่ข้างเบื้อง อ่าทางใดเด้เนาะ เพราะว่าเราเจาะไว้ใกล้ห้องน้ำหลายบ่
มันจะให้ทางนี้
หือ
เอามันไปทางมันไปทางนี้อ่ะ อืม
บัดนี้เว้ย
แล้วมันมีประตูด้วยบนนี้เจาะบนนี้
เออ เออมื้อจั่งเอาจั่งเอาไปเบิ่ง มื้อจั่งไปเบิ่งนำกัน
เออ
มื้ออื่นช่างสิ เอาไปเจาะน้ำให้ เอาคุยกับช่างเพิ่นไว้แล้ว
เลย
นี่เราเจ้าไปตอนเที่ยงก็อาจจะเลิกโรงเรียนมาแล้วจั่งออกไปเบิ่งเด้อ
ประตูแล้วจะออกไปเบิ่งแต่เช้าแล้ว
อ่าไปได้ประตูเจ้าน่ะเจ้าใครนี่ล่ะบ่ หึ
นั่ง เราเป็น
มาขึ้นมานั่งนี่ อ่าเป็นไงบ่
เออเจ็บหัว
ฮะ เป็นหยังเกาะ
ประตูเจ็บหัว
เป็นหยังคือเจ็บหัว
ในตู้พาไปซักยาก็บ่ไป
เจ็บหัวธรรมดานี่
โดย
โอ้ย บ่เว้ามักนิ้วขลังเพิ่นน่ะ
หนึ่งขลังไข้แน่แล้ว
ออกแล้วบ่
ยัง
บ่ออกแต่ว่าเซาไข้อยู่เนาะ
โดย
กินข้าวแลงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
กิน กินตำปลาแห้ง
ตำปลาแห้ง
โดย
ตำปลาแห้งไว้ไส
ซื้อ
อืม ซื้อเอา
โดย
เอ่อนึกว่าไปหา ซาปลาแล้วเอามาตากไว้นะ
ตะกี้เราไปอยู่ลงน้ำหนาวจุ๊บจุ๊บจุ๊บผู้แถวบ้านอันผู้แถวไปทางบุญ
ไปไส เออ
อันธาตุโพนผู้
แต่ว่าไปดินบุญธาตุพนมบ่จักนี่ ไปบ่ เจ้าไปแล้วบ่
บุญธาตุโพนนะ
ธาตุพนม
ธาตุพนมได้
ธาตุพนมอยู่ฝั่งไทยบ่ บ่ได้ไปบ่
มันสิไปนั่นได้ไปบ่ได้
เอออย่าว่าเจ้าไปเนาะ เออ บ่ได้มาหาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเตี้ย ตั้งแต่อั่นพระอาจารย์ พาไป เลี้ยงข้าวมื้อนั้นเนาะ
เลย
<laughs> แล้วก็บ่ได้อั่น
พอดีหลวงพ่อมาหาเทื่อนึงตอนเจ้ายังบ่ได้มา
อืม และมื้ออื่นตอนแรกน่ะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยตอนแรกน่ะว่ามื้อนี้สิสร้างเพิ่นสิมา
เสือจะติดนะ
บัดนี้เนี่ยพอดีว่าเพิ่นไปเจาะอยู่หม้องทางใหม่ก็เลยโจะก่อนทางนี้มื้ออื่นน่ะเพิ่นสิมาแต่เช้าแล้วก็เข้าไปเจาะให้เข้าไปเจาะแล้วก็แล้วแล้วก็จั่งเบิ่งนำกันบัดนี้
โดย โดย
อ่าเดือนใดจั่งสิขึ้นสงกรานต์พู้นบ่ฮะ
เดือนสี่
เดือนสี่
อยากขึ้นเดือนสี่
อ๋อ เออปีหน้าก่อนเนาะ
ขึ้นเดือนสี่หาก็เดือนสอง
เก่าแล้วจักบ่
เบิดเบิดเดือนนี้ก็เดือนสาม
เก่าแล้วจักบ่เฮือนก็
มันยัง
ยังใหม่อยู่บ่
โดย
เออมีน้ำแล้วก็
เบิดเดือนนี้ก็เดือนสามเลยแหละ
เอออันนี้เดือนสองบ่
โดย
อืมเท่านั้นก็สงกรานต์ได้นี่
ยังอีกอันสามเดือน
<laughs> เออเออแต่มืดเนาะคือมืดแท้น้องเตี้ยบ่
เบิดเดือน มืดแล้ว
เออโอ้ไง
บ่ได้มีดอกไผ่
นอนอยู่หั่นบ่ประตูเจ้าน่ะ
โดย
บ่
นอนอยู่มืดด้วยนะ
อืม
ตู้นอนอยู่หันปอดเปิดหลอดไพ่
ยามฝนก็นอนอยู่หั่นบ่
เปิดไพ่นอนหัน
ว้าโธ่แน่นอนอีหลีเนาะ
นอนเผารถบ่เป็นหยังดอก
เอารถ
อืม
<laughs> พากันนอนแบบนี้นะแต่ละมื้อน่ะสุดโหดอีหลีอันนี้ยามฝนเด้สิอยู่
น้องพลอยู่ได้
บ้าอยู่ได้จั่งใด
อยู่ได้
สิบ่เปียกเบิดบ่โอ้ยเนาะบัดหม้องนอนเจ้าเด้ซะ
ยังบ่เป็นมันจะลงเขาในประตูมันน่ะ
ฮะ
ประตูห้องบิอันน่ะออกเจละน้อยเจละน้อย <laughs> ให้เป็นฟองเลย
เออนอนผู้เดียวอยู่ในห้องน่ะ
โดย
อ่าแม่นบ่
ผู้เดียว
แต่มื้อใด
โดยนอนคนเดียว
อืม บ่ย้านบ่เก่งแท้
ธรรมดา
ธรรมดา
<laughs> เออจั่งนี้บ่มื้อนี้ว่าจะนอนน่ะเออว่าไปส่องเบิ่งได้บ่
ไม่
ไปไปส่องเบิ่งไปไปนอนเบิ่งไปส่องเบิ่งห้องผู้สาวก่อนสาวน้อยก่อนนะเออ
นอนผู้เดียวนอนกับไผ
จะว่าเชื่อง
นอนกับหมูเด้งนั่นแหละ
จะว่าย้อนกับหมูเล้งบ่
<laughs>
จะว่าเชื่องไว้บ่จ๊ะสิมีแนวเชื่องไว้บ่จ๊ะ
ที่มีเพียง
อ๋ออันนี้บ่จะนอนน่ะ
เลยนี่นี่นี่แหละ <laughs> เอาว่านะ
อ๋อกางมุ้งไว้นี่เลย
เลย
อ๋อมา
นอน
มาแต่เทื่อบ่ได้เคยว่า <laughs> มาส่องเบิ่งห้องนอนน้องเตี้ยได้พี่น้องเอ้ย
เออเออ
อ่าโตมื้อนี้ข้าวสารอาหารแห้งเต็มอยู่นำนี่อ๋อมีงูบ่นี่
บ่เคยมีเธอหนึ่ง
ฮะ
มีเธอหนึ่งงูเขียว
โอ้เป็นตาย้านแท้น้องเตี้ย
<laughs> ฮะ บอกกลางเว้นได้เฮาไปโรงเรียนเฮาบ่ฮู้
อ้าวแน่หม้องนอนผู้สาวกับพวกแน่
พอตู้บอก <laughs>
พับผ้าไว้ดูกว่าดิมันก็หมุนอยู่ดีเนาะนี่
เฮานอนเฮากิ่งทั่วเลย
อ่าประตูจะนอนอยู่ไสจ้ะ
นอนอยู่พุ่น
นอนอยู่อันน่ะ
เลยสองคน
อ๋อสภาพหม้องนอนเนาะ
นอนคนเดียว เฮานอนกับหมูเด้งหมูเด้งเฮาอยู่ไสแหละ
เอ
ของแท้เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะมึงเนี่ย
อ่านอนกลางคืนก็แม่นให้ได้อะ
มา
อ่านอนกลางคืนก็ ผ้าเฮาตุ้มอยู่เนาะ
มาแต่เก่าก็บ่ได้เคย
เฮามุดมัดเถอะ
บ่ได้เคยมา
มุดมัด
ช่องวงนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีน ตีนยันตีนตีนยันไปยันมา
เออ เออ
ผ้าอยู่ลุ่มตีนพู้น
มุ้งเจ้ายุ่งเข้าอยู่จักนี่
อืม
ยังซะนี่ยังแหล่ๆนี่
แพ
แพ้บ่นี่ <laughs> เออโต
แพประตูเฮาเกิดมาสอง
ปัญหาปัญหาจังหน่อยก็นอนในนอนเฮือนใหม่แล้วนอนไปซี่คือคนบ่มีเฮือนซ้ำเนาะ <laughs> นอนอยู่นี่คือคนบ่มีเฮือนอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่เฮือนดังบ่ใหญ่บ่แฮงเลยกะ ใจเย็นใจเย็นจังหน่อยก็ได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่ เออโตถิ่มบ่ได้นี่เด้อ
ถิ่มหยัง
เอาบัดนอนเฮือนใหม่ก็ถิ่มแล้ว
บ่บ่ถิ่ม
อ่า
ถิ่มมันเฮ็ดหยัง
เอามันดำบ่แดนน่ะ
เออถิ่มแล้วเสียนอนและผ้าเฮาก็บ่ถิ่มแล้ว
<laughs>
เออย้านบ่มีหน้าตู้
เอ อโตพี่น้องเอ้ย หม้องนอนน้องเตี้ยอยู่นี่อันนี้เนาะ บ่ได้เคยมาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ใหญ่เทื่อแล้ว
อืม อยู่ถ้ำไม่ดีเนาะ
อยู่ถ้ำนี่ดอก
เออนี่น่ะ
ใช้จะนอนปินไปทางไหน
ไว้
ปิ่นหัวไปทางพู้น
อยู่ไปทางพุ่นอยู่พี่
โดยทั้งเสือโดย
อ๋อ
เขาตุนหมูเด้งเขาอยู่แถวตีนเฮาแหละ เขามักจันเลย
จะจะตื่นจากโมง
ตื่นห้าโมงหกโมงนี่แหละ
ห้าโมง อ่า
ห้าโมงครึ่ง
เออ
แล้วก็หกโมงครึ่ง
อ่าอ่า อ่าเป็นไง
สบายดีเด้ อ
โดยสบายดี <laughs> เป็นจั่งใดไปเฮ็ดเรือนใหม่อยากไปนอนอยู่บ่
อยากไป
อยากไปอยู่
เลย
อืมได้เที่ยวเอาแล้วบัดนี้
เลยได้เที่ยวอ่ะ
อ่าเที่ยวเอาแล้วก็มาไปนอนกะ
เลย
มันก็สิโอเคกว่านี้อยู่อันนี้เดี๋ยว
เลย
อ้าโต อ่าเนาะ
มันนอนผู้เดียวมัน
อืม
นอนนำกันมันนอนบ่ได้แบบว่ามันอัดกันโพด
อืม มันใหญ่โพดบ่
แม่น <laughs> เลย
อ๋อ เนาะ
ในนี้เขานอนกิ่ง
พระเจ้าก็ที่เพิ่นบ่แสนชื่อให้ก็ยังอยู่
เอ อยังอยู่บ่
ยัง
อื
ยังหลายอยู่
มอืมอืมอืม
ได้ดอกสองเดือน
ย้านแต่งูแหละเนาะหก
แม่น
เคยมีเทื่อหนึ่งงูเขียว
น่าสิมีแล้วบ่แน่น่ะหกซ้ำน่ะแถวนี้
ก็
ย้านได้นี่
เฮ็ดตันมันเด้ยันงัวเข้าก็มันสิหกน่ะ
เออ
ฉะนั้นก็ได้เฮ็ดหัวอีกเด้นี่เริ่มอีกแล้ว เริ่มปลูกมันอีก กลางป่าอีก
อืม
ครับกระปุกแตงกระปุกผัก
หมื่น หมื่นสร้างเพิ่นสิไปเจาะน้ำให้
เลย
บ่ใช่บ่เอาบ่
มาบอก
สร้างมาแต่ซิโนบ่
ผักกาด
ฮะแม่นสร้างมาแต่เชโน
อืม
ฮะประกาศใช้
สร้างมาแต่ซิโน
ผักกาด ผักกาดเทิน
หึ
ประกาศขึ้น <laughs>
กะเทนอยู่สวนน่ะบ่
ผักกาด
เลย
มีอยู่
เออ
กะเทนได้
ผักกาดหื้น คั้นส้มไว้โลด
เออ
ให้ว่าสิมากินนำดอก
มันยังบ่ใหญ่ปานใดยังน้อยอยู่
<laughs> อ่า อ่ากินข้าวแลงกับหยังก่อนมื้อนี้
ยังบ่ได้กินเลยแหละ
ยังบ่ได้กินบ่
กินแต่น้ำเตี้ยผู้เดียวเพิ่นกินตำปลาแห้ง
อืม
น้ำพอตู้เพิ่นกะลำแหละ
โอ้ถามเพิ่นแล้วกินนี่เนาะ ถามเพิ่นแล้วกินนี่เนาะ
อืมพ่อเพิ่นกะลำ
ลำยังน่ะ
แล้วเจ็บหัวเรานอนได้เจ็บมันมันเปล่าเราเจ็บเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ครับ ไปนอน
อืมเจ็บกินยาแล้ว เจ็บก็กินยา
กินอยู่แหละยาก็กินก็คือสิซื้ออยู่แล้วว่ะ เฮ็ดที่ใดยา
เออกินกะตัวเบิ่งมันเทื่อมันตัวใดถูกตัวใดบ่ถูก
บ่อนหมาเฮานอนขามันแห้งมุนเบิดแหละ <laughs> หมาตัวนี้แหละตายแหละสองตัวยังเหลือสองตัว มันตายตัวแม่ ตัวแม่เบิดสองยังเหลือแต่สองตัวตัวผู้
ของต้อน
เลย ใจ
เอ้ย ขนมขนมแอปเปิ้ล อ่าคือคือคือเย็นบัดนี้เนาะ ป๊าคือมื้อนี้ร้อนเดะมื้อนี้น่ะ อืม อยู่มืดอยู่เดะประตูเจ้านี่เนาะ
เอ้ย
อ๋ออยู่มืด
มันเจอก็เปิดไพ่เอา
อืมๆๆเดี๋ยวก็เปิดไฟเอา
เปิดไพ่ เลย
เผาถ่านบ่เผาได้บ่ถ่านน่ะ
เอ๊ะขนมมันนี่คือกันคือเฮากินที่ในเซเว่น
ฮะ
ขนมมันนี่
ใช่ ขนมหยังอันนี้น่ะ
ถุงน้อยๆนี่
น้อยไสเบิ่ง
นี่ ถุงตัวนี้ ถุงตัวนี้ คือกัน
ขนมหยังนี่
หืม
ขนมหยัง
บ่รู้
แซ่บบ่
ขนมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แบบนี้ถ้ากิน เป็นปุกน้อยๆ
อืมเบิดกระปุกบ่
เป็นถุงใน
กินเบิดแล้วขนมพระอาจารย์เอามาให้
บ่แล้วแต่โดนแหละ
<laughs> เออไว้นี่ก่อนก็ได้นี่ นั่งคุยกันก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก็เมื่อปะเลย มาค่ำ มาแต่วันมาแต่แกล้งกระเป๋าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมา แวะหาทางน้องเตี้ยก่อนมาบอกเพิ่นก่อน อ่าเพราะว่าโดนเติบแล้ว ช่วงนี้ก็ทางเราก็บ่ได้ค่อยลงมาทางนี้เนาะ <laughs>
จะไปแถวแถวละจะ
ปลานชัย ผู้ปลานผู้
จะไปให้เรียกวะ
ไปหาตู้โจยเด้ ไปฮู้ว่าตู้โจยน่ะ
ฮะ
<laughs> มื้อนั้นก็พาเพิ่นมาลอกตาอยู่ ก็เลยบ่ได้มาหาน้องเตี้ยเรื่อยปานใด เพราะว่ามันไกลเด้ มันคนละทางเข้าไปทางนั้นก็ค่ำอยู่พุ่นสินะ
โดย
อ่าคือมื้อนี้เนี่ยคือเราบ่ได้ไปพุ่นก็ก็ค่ำอยู่แถวนี้ อ่าอยู่แก้งกระเป๋าแล้วก็ มานี้ก็ค่ำพี่น้อง <laughs> เออก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ อ่ามื้ออื่น
โดย
แต่ว่าอัน ทาง ผู้ใหญ่เพิ่น อ่าฝากเงินมาให้เจ้าน้ำนั่นก็ บ่แม่นทางพระอาจารย์เด้อ
โดย
อ่าเป็น แม่ใจดีใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นอยาก ชดช่วยเรื่องน้ำนะ ทางทางอัน
เอาหนุ่มหรือว่าเอาเป็นหนุ่มก่อนบ่
แม่เพิ่น ทางแม่เพิ่นก็ถามเข้ามาว่า
เพราะว่าฉันเอาหนุ่มก่อนบ่หรือว่าเอาเป็นใด
อ่า ตอนแรกทางแม่เพิ่นก็ว่าอยากเจาะให้ทางประตูโจยนั่นแหละเนาะบัดนี้ก็ทางบ่หลาเพิ่นก็มีงบแล้วอะนะทางเราก็บ่ได้เจาะ อ่าบัดนี้ทางเพิ่นว่าเขตใดก็ได้ที่ว่า ยังบ่มีน้ำใช้เนาะ อ่าว่าแสนก็เลยว่ามีทางน้องเตี้ยนี่แหละอยู่ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีน้ำเนาะ ก็คันว่ามีน้ำก็ว่าเราทางก็ทางไปเป็นรูไหลลงไปก่อน
โดย
แล้วก็บัดเรามีไฟพื้นไฟฟ้าแล้วก็จั่ง เอาเปลี่ยนตอนออกแล้วก็เอาไดใส่บัดนี้
โดย
อ่าเพราะว่ามัน
ถ้าเข้าห้องน้ำก็เอาขึ้นเฮือนก็โยมเอา
เอออยู่เอาแล้ว
ไปเอาไปตั้งใช้ทางในแล้วก็
เออชื่อทางประมาณทางเพียงนี่นะขานี่ ทางหนึงแล้วก็สูบนะ
สูงแท้
อ่า
สูงแท้
เอามันจังเก็บหลายๆเนาะ
ก็เอาไว้
ตั้ง บ่บ่ต้องก่อ ก่อมันแคบ ถังมันนี่ถังนี่สบายสุด อ่า บ่ได้มันบ่ได้ใช้ตัวก่อบ่ได้นะ บ่ได้มันบ่ได้มันแบบว่าถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะแบบชั่วร้ายซุมื้อนี้น่ะ คือเพื่อนเราก็เราบ่ได้ใช้อันแท่งอันหยังหม้องก่อเดี๋ยวนี้นะ
อืม
<laughs> เออส่วนหลายใช้ถังเอามันสิง่ายกว่ากันเนาะ เพราะมันจะเปิดออกมาใหม่เรื่อยๆเด้ถังผู้ที่เราอาบเราหยังนี่นะคือว่าต่อไปเราเดินน้ำเดินหยังแล้วก็ อ่าเราก็เปิดใช้โลดสินะเปิดเอาเอาใหม่โลดสินะ อ่า แบบบ่ต้องก่อ
โดย
อ่าใส่ใส่คุใส่หยังเอาก็ได้ใส่ถังเอา
โดย
อ่า แต่ว่าทางบ่แซนเองก็ยังบ่รู้พี่น้องเนาะเรื่อง ขึ้นเรือนของน้องเตี้ยนี่ อิงตามทางพระอาจารย์เพิ่นแจ้งมา ว่ามื้อใดและก็เราก็แจ้ง เอฟ ซี มื้อนั้นเนาะ เพราะว่ากับเพื่อนน้องดำนั่นแน่นี่เพื่อนน้องดำก็แล้วแล้วนี่ สองหลังพุ่นแหล้วจะว่าสิขึ้นพร้อมกันบ่จัก
อืม
<laughs> จื่ออยู่ว่าเพื่อนน้องดำ
เจอ
อันเราไปตอนนั้นเด้
โดย
อ่าเพื่อนน้องดำแน่แล้วก็ก็เพื่อนน้องเตี้ยแน่เนาะ
พี่หมาแม่ลูกอ่อน
เพราะว่าในส่วนในเรือนสองหลังนี่น่ะเป็นทาง อ่าพระอาจารย์เนาะแล้วก็กับทาง อัน อาจารย์เอกนี่แม่นเนาะได้เอางบให้อยู่เรือนของน้องดำเนาะแต่ว่าอ่าทางน้องเตี้ยนี่ก็ทางพระอาจารย์นี่แหละเนาะแต่ว่าทางลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปช่วยกันเข้ามาหลายทางเนาะแล้วก็อ่าเอางบมาให้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานพี่น้องเอ้ยจนได้จนทั่วอ่าแล้วก็เรือนเอื้อยหล้าเนาะเรือนเอื้อยหล้านี่ก็เรือนเอื้อยหล้านี่ก็มีแล้วงบผาเนาะงบผานี่มีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปแจ้ง เอฟ ซี แล้วก็ยังบ่ได้ไปหาเพิ่นอยู่เนาะอีกจักมื้อพุ่นแหละสิสั่งไม้โซล่าไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจักมื้อใดแหละพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งก่อนเพราะว่ามื้อนี้สิอยู่เบิ่งทางน้ำน้องเตี้ยก่อนแล้วก็อันคือว่ามันแล้วแล้วแต่เว้นอยู่บ่มื้อนี้เนาะถ้าว่าแล้วแต่เว้นก็หรือว่าตอนแลงช่วงตอนแลงเราสิขึ้นไปพระลานไชเลยบ่อยากไปหาประตูโจ้ยตอนนี้นะเพราะว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นพาแต่ผ่าตัดตาเนาะเราก็ยังบ่ทันได้ไปอัปเดตกับเพิ่นเลยอะนะอ่ามาอัปเดตตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละมื้อล่าสุดมื้ออั่นบ่แสนกลับลงมาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
แนมไปเห็นแต่ไผนะ
ฮะ ไผไอ้ตู้เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดกินบ่
ให้เธอ จูไผ
ผิงไฟเอ้ยมีแต่เข้านอนแล้วเลิกบ่แฮงแล้วอยู่ผิงไฟอยู่
เลย
<laughs> เออเคยกินอยู่บ่ขนมนี่
เฮ้ยตัวนี้
แซ่บบ่
แต่ขนมแบบนี้แจ้งเงินยัดเงินใส่
<laughs> ชุดนี้บ่มีหรอก
อ่านให้ฟังอยู่อะชื่อมันหยังอะ
เอ้อ ขนมหยังนี่
อืมทำภาษาไทยฮะ
ยูโรแม่นบ่
อืมดู
ยูโรหยังยูโรเค้กแม่นล่ะเนาะอืม
ใจกล้วย
กินเบิ่งอยู่อะกินได้บ่เบิ่งอยู่อะแซ่บอยู่บ่
เขาเห็นแบบมันจะเจาะนะแต่เขาเปลี่ยนด้าน
ไสบ่มี
อืมตะกี้หา
อ๋อตะกี้เห็นบ่
อันห้อยแบบนี้ฮะเขาเห็นแล้วเขาเปลี่ยนมาทางนี้
<laughs> อ่าซุนี้ซุนี้เจ้าคิดว่าสิมีหรือบ่มี
บ่มี
ฮักแน่
ไหน
เออเอาเบิ่งดูแต่ว่าเตะโคบอีกบ่จ๊ะ
บ่มี
เออ
บ่มี
ไปหาเหมือนกันยัดใส่อยู่จักเข้าอยู่อะ
หาบ่มี
บ่มี มีแต่ขนมนี่แหล้วเออกินขนมนี่แหล้วนี่น่ะ
ฮะ นี่
เออ
หาหาบ่มีหา
อืม มันเป็นมันเป็นขนมแบบอิหยังก็แซ่บหลายขนมนี่น่ะพี่น้องมันนิ่มเนาะ
<laughs>
มีบ่ลูกให้กินเนาะเอ้ยบ่มีก็กินขนมได้กินมันอยู่ขนมแซ่บบ่
ว้า แต่คือบ่กิน
บ่บ่อยากกินได้เบิดถุงหนึ่งได้มื้อนี้ก็ถุงของเจ้ากินเด้โอ้ อืมไผสิไปกินบาดเดียวแค้นบ่ได้มีน้ำให้กินเด้ <laughs> โอ้ยกินบาดเดียวเลย อื
เอาละบาดนี้
ม
ยังติดคอเลย
พอได้ นี่หมากแอปเปิ้ลเอาไปล้างก่อนเด้อหมากแอปเปิ้ลเด้อ
โดย
เบิ่งก่อน มันอยากมีหมากอันนั้นหมากแอปเปิ้ลมันบ่อยากงามปานใด โอเคอยู่
เขามักเอามาลิ้นอันเนี้ย เฮ็ดเป็นแนวเออ
เจาะ มัน อยู่ตลาดกินนี่ตลาดหลักแปดนี่ อือ บ่ทิ่มได้บ่ได้เด้อ
นะนึกใส่กล้องนี่
อือใส่กล่องแล้วปาดบ่ได้หั้นน่ะ
เอาไปจูดเลย เอาแล่นเอาไปจูดกองไผ่พวมยังลุก
อา นี่นี่น้องเตี้ยยังบ่เบิดเด้นี่
ฮะ
บ่เบิดเอออย่าดอก มือใหม่ลามบ่ จูเตาบ่น่ะ
ไม่ตีรถไถเนาะ
เออ
เออว่าสิโอ้ย
เออ
เขากินยังพอดีปากเขาใส่บาทเดียว
หือ คือว่าแขวออกอีกแล้ว เป็นหยังคือตัดผมแบบนี้ ฮะ
มันปกหนา
ต ตะกี้ตะกี้บ่ได้ ตะกี้มันมันยาวสิแบบซี้บ่
มันยาวแต่ซำนี้ ตะกี้ฮะ
นี่ตัดกุ่นเลยบัดนี้
เออ
หน้าม้า
อ่า
<laughs> โอ้หน้าม้าบัดนี้ ตัดเองเลยบ่
อืม
โอ้ยคักอีหลี ช้าไปอยู่บ่ผมน่ะ
ช้า
ช้าเด้อมันช้าเด้อ
ช้าอยู่
อืม อาจารย์เพิ่นโทรมาเล่นนำบ่
โทรอยู่บางมื้อก็โทรบางมื้อก็บ่โทร
โทรมื้อใด เพิ่นว่าแนวใด
บ่ว่าให้แต่ชื่อตานาง
แม่นบ่
โดย
จักแหล้วว่าคือบ่รู้
และยังบ่ได้บอก
<laughs> ต้องมีลักหัวก่อนไหล
เราหัวน่ะใส่แล้วได้เอาไม้เอา
เออ โอ้ยไม้มันบ่ทน ไม้ก็คัน
เจ้าก็หาเงินซื้อให้เฮาแหละ
ไม้ก็ไม้ก็ต้องคัดตัวมัน
เออฮะ
ดีๆไม้ต้องไม้อ่า
มาแทน เจ้าก็หาซื้อให้เฮาแหละ
โอ้ย ยอมกันแล้วเอาเงินใช้เอาเงินใช้ซื้อ
หาเงินซื้อให้เฮาแหละ อ๋อเจ้าอยากให้เฮาไล่แซวดิน
เออ
จะเอามาแต่ไสบ่มีเงิน จักแลจะเอาเงินให้เฮาไปซื้อ
เจ้าแย่ โอ้เว้ากันมันสิเป็นธนาคารเนาะ
<laughs> จะไปเจอราคา
<laughs> เออมันคือธนาคารไงเนาะอยากได้อะไรก็กดเอาโลด
<laughs>
<laughs> เออเงินแสนเดียวนั่นก็ใช้เบิดยังพันเบิดช้ำน่ะ <laughs> มีแต่แสนเดียวแหล้วมีกะ เอาบ่แสนนี่
หึ
กดเอาอยู่บ่แสนนี่
ฮะเอาว่าให้เจ้า
<laughs> โอ้ยเนาะ
เจ้ามีหลายจังเอา
แค่ฮอดสองแสนจังจังเอาเนาะ
บ่สองแสนกับเอามาน้อย
อ้าวสองแสนบาทเด้อจ้ะ
สองแสนบาทเอา
หาดสองแสนกีบเลย
สองแสนกีบบ่เอา
บ่เอา โอ้ยมันต่างกันหม้องใด
สองพันกีบก็บ่เอา
อืม
สองพัน สองพัน สองพันเอาสองพัน
สองพันหยัง
สองพันบาท
อ่าสองพันบาทมันเอาสองพันกีบก็เอาคือเก่าแหล้วเงินคือกัน
บ่บ่เอามาน้อยเอาไว้เจ้า
อ่า เอาน้อยก็เก็บเอาบางเทื่อได้มื้อสองพันสองพันได้ซะเอาได้ซุมื้อนี่เอาก็หลายคือเก่า อ่า อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา <laughs> แม่นล่ะเออ หมิ่นเงินน้อยบ่ได้เด้หมิ่นเงินน้อยอ่าสองพันก็ลองเบิ่งติมาซุมื้อซุมื้อนี่ว่าสิบ่หลายขึ้นหลายขึ้น สองพันมันได้บาทเดียวโลดบาทนี่ได้หลายบาทเดียวบ่ได้บ่มาอีกบัดนี่ <laughs> เออ ไปบ่สิเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
วันนี้มีหยังได้มื้อนี้เด้อซื้อขนมนำมาต้อนเด้อ ฝากมาต้อนแล้วก็ผู้ใดมื้อพ้อกันเด้อ
เฮากินข้าวคำจำนี้ก็เฮากินคำหนึ่ง
ฮะ
เฮากินอิหยังเฮาตักหั้นตักนี่ก็
อืม
อันเจาะข้าวยัดลงเฮาก็กินบาดเดียว
อืม เออกะบ่วงตักเอา อากาศร้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปซะจั่งใดก็เบิ่งก่อนเนาะ อ่าร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วไปเอาขวดนั้นมาให้อยู่ว่ะ ขวดมาเออเอา
ไป
ไปจูดไฟ อ่า ขวดน้ำมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้ไปบุญธาตุอีหังไอ้ธาตุพนม ไอ้บ่ธาตุพนมบ่ผิดเลย
ตัดโพด
ธาตุโพน <laughs> คนหลายหลายแต่ว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยเจ้ามักตะลุตะปิว
อืมมันแต่มักตะรูดนั่นแหละคายเล็กน้อย
ลมแห้งๆลมแห้งๆ
อืม เอาไปฝากให้ฝากให้เด้อใส่กล่องไผ่ให้แหน่
บ่เฮาบ่ใส่เฮาจะให้น้ำกิน
โอ้ล้างก่อนได้แหละ
เลย
อ่า
ตุกหลวงพ่อ
ไปซะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ร่ำลาไปก่อน
ตุกหลวงพ่อละ อันตุกหลวงพ่ออัน
สบายดีป่ะลุงก่อน เนาะ
สบายดี
โดยโดยโดยเอาพี่น้องเด้อเนาะ
ขาตุกหลวงพ่อเฮายังเอาไปให้น้ำกินเลย
เออ ไปทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้ออื่นมื้อนี้ก็ มาหาน้องเตี้ยเพิ่นค่ำแน่เพราะว่ามาแต่แกล้งกระเป๋าแล้วก็แวะเข้ามานี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางมันสอดกันมาพี่เลยฮะ
ดึงแลน
เป็นหยัง อืม เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อี
สวัสด
โดย